อะเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้อารมณ์ดีนะฮะเนื่องด้วยนะครับช่วงนี้เอ่ออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าผมเนี่ยลงคลิปช้ามากนะครับเป็นเพราะว่าเอ่อชีวิตผมวุ่นวายนะครับเกี่ยวกับปัญหาภายในบ้านนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้บ้านหลังนี้ก็ถูกซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยู่กับน้องบูมสองคนนะครับทีนี้โอ้โหเรียกได้ว่าผมมีสมาธิในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีอารมณ์แหกปากนะครับโดยที่ไม่ต้องเกรงใจใครต่อไปแล้วนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับกลับมาในเกม Among Us สุดป่วนนะครับเพิ่มเติมเลยคือเราก็อยู่กับแก๊งขยะเช่นเดิมหวังว่าคุณผู้ชมจะดูและจะชอบกันเหมือนเดิมนะครับใครมือว่างก็ฝาก ตบไลค์สักคนละครั้งก่อนดูคลิปจบขอบคุณครับไป ใครลืมตัว
แต่พอตรงนั้นไม่มีไม่มีกระจุกอยู่ตรงนั้นเลย
ไอ้ยูเสียดูหัวเราะชอบใจเลยนะ
<coughs> เอาละทีนี้มึง เอาละครับทีนี้เป็นคนครับเป็นคนธรรมดาเฮ้ย quest ตรงนี้นิด อืมเมื่อกระจุกอะไรตรงนี้
ไม่โง่
เอาลืม เมื่อกระจุกอะไรกันตรงนี้อยู่เนี่ย คุณผู้ชมว่าตอนนี้ใครเป็นครับ ผมว่าผมว่าไอ้เล็กชัวร์ ไอ้ปลาสูมึงจะลองของทำเชี่ยเลย มึงจะมายืนกันมาทำไม คือตัวปกติของพระสุเนี่ยนิสัยชีวิตจริงๆเลยนะครับมันเป็นคนที่แบบนิ่งๆมากเข้าใจป่ะแต่ว่าในความคิดในสมองของมันเนี่ยมันเป็นคนที่กวนตีนมากคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้น ผมว่าคนที่กวนตีนแต่นิ่งๆอย่างนี้เราควรจะสมควรตามมันไว้ ใช่ <laughs> ไหมปะสุง่ายอยู่รวมกันเราอยู่ทิ้งกูมึงตาย แต่ถ้ามึงฆ่ากูแล้วก็กูจะตามไปถึงบ้านมึงเลยเฮ้ย สแกนจริงหรือสแกนปลอมวะเมื่อกี้มึงสแกนจริงหรือสแกนปลอมวะเนี่ย ไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้เขานิยมมายืนดูอย่างนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บขอส่องกล้องก่อนอืมมาที่เราหา ไอติมช็อกโกแลตผสมกับไอติม charcoal ดาวอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นได้เห็นเลย อีลอนมัสก์ช่วยด้วย อ๋อดาวนี้เหรอ โอ้โหแล้วมึงใส่เป็นสีไอติมช็อกโกแลตผสม charcoal มันหลอกลวงผู้บริโภคเอาละพระสุเราเป็นคู่หูกันแล้วตอนนี้ว่าแต่ไอพวกซีดซาร์มันอยู่ตรงไหนวันนี้ ดีไม่ดีตอนนี้มีคนตายไปแล้วซ้ำไหนลองเข้ามาดูหน่อยซิ ชีพจรมีใครตายแล้วหรือยัง ตาย ไอเบเกตตาย ไอสีม่วงเดสมอนเล่ไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> ในที่สุดก็มีคนเจอศพสักที ไหน
เจอศพอยู่ตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางเลยกลางแค่ไหนอ่ะ
กลางลานเลย
อยู่ห้องมังกรปิดไม่
พวกกูตาบอด
อะไรวะ
ไม่ได้มอง
ขำอะไรกันวะ
กล้องวงจรปิดอ่ะ
กล้องวงจรปิดเหรอ
กลางเลยมีใคร
พี่เจมส์กับพี่อิมผมเชื่อใจเลยพี่อิมสแกนมันขึ้น
อ๋อดีดีมากดีมากครับดีมาก
โอ้ยดีมากค่ะสุ
บอยอยู่กับใครวะล่าสุด
เพราะเราต้องไปกันสามคนแล้วครับ
โอเคได้พี่
โอ้เด้อครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นไอ้เล็กก็เมื่อกี้อยู่ตรงกลาง
เอาเอา
เออตรงกลางเลยกลางที่เหี้ย
กลางกลางนี่คือตรงไหน
พวกกูไร้สาระ
กลางนี่คือตรงไหนวะ
กลางสนามเลยกลางสนามเลยเว้ย
สนามไอ้เล็กมันอยู่
กล้องวงจรปิด
กูอยู่ห้อง
ต้องเห็นเว้ยตรงนี้ก็จะต้องเห็นจริงๆนะ
ไอ้เล็กใครใครอยู่กับมึงเมื่อกี้วะ
ก่อนพวกมึงมาเดินผ่านไอ้บอยกับอ้ำ
ล่าสุดหนูรูดบัตรกับพี่บอยอ่ะ
ไอ้
แล้วก็เดินไปแล้วก็เดินไป
กูก็เลยอยู่ในห้องนั้น
ปะสุบางปะสุปะสุ
มันเดินไปข้างล่างพี่เดินขึ้นบน
บางทีอาจจะเป็นไอ้อิมก็ได้นะเราก็ไม่รู้
เฮ้ยมันมันขึ้นว่า waiting for พี่อิมเลยพี่
เฮ้ย
พี่อิมอยู่ห้องจอผมเมื่อกี้
อ๋อเหรอเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่
ถ้าถ้ากูตายมึงโหวตไอพีนะ
เฮ้ยถ้ากี้เพอหลักฐานมันยังไม่แน่นพอว่ะ
อืมไม่รู้อ่ะกูไม่รู้
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ไม่เห็นเหี้ยกลางสนามเลย
ไม่รู้อ่ะกูตามกูตาม
หมดอ่ะ
ถ้าผมตายไอ้เฮียบอยเป็น
อืม
เอาหัวกูทุกตาเลยแม่
กลิ่นมันแรงมากเลยตานี้
มันโตโตเหมือนบลูชีส
เฮ้ยเราเดินไป
กูไม่รู้ตาประตูผมไม่รู้ครับ โอ้โหแล้ว ดูมันวิ่งกันพร้อมกันเป็นขบวนเลย ฆาตกรมันจะทำไงวะ ชิบหายละ ตู้ อืม ไอ้สีแดงมายืนอะไรตรงมุมห้องตรงนี้นะ quest มันรู้สึกว่ามันนานเกินไปนะ มีดูเนี่ย คนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ <laughs> ชื่อ quest ว่าหาทางกลับบ้าน โอเคครับ <laughs> มันอาจจะเป็นฆาตกรกันสองคนเลยก็ได้นะ ห้าคนห้าคนกันเลย <laughs> มาลุมมาตุ้มกันจังวะ เอาดิเอาดิมีคนดูกล้องอยู่เอาดิฆ่ากูดิเอาฆ่ากูดิเอาเก่งจริงฆ่ากูเอากูฆ่าตรงกล้อง <laughs> ยืนบังกล้องอ่ะโอ้ <laughs> เอา คือถ้ามันมีทริคเอามือปิดกล้องใช่ไหมฆาตกรเอามือปิดกล้องแล้วปามีดใส่คนตายนี่มันคงจะฮามากเลยนะ แล้วมาปิดกล้องกันใหญ่ ไอ้ มุมนี้ต้องมีฆาตกรชัวร์ เฮ้ย รู้ซะด้วยมาสู่มาทางนี้ลูกมาสู่มาข้างบน สู่มาข้างบนลูก มีอ้ำ อ้ำบอย อ้ำบอยเล็ก โอ้โหแล้วห้องซ่อมไฟนี่ก็มืดกันแล้วเกิน <laughs> ต้องต่อคิวเดินมาซ่อมไฟ และในขณะนั้นเอง ตึ๊บ ไฟฟ้าไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ เดี๋ยวดู <laughs> รวมล่าล่ะพ่อโคตรเชี่ยเลยทุกคน คือมึงเป็นพระเจ้าพวกเด็กๆแต่ทำไมมึงชอบทำตัวปัญญาอ่อนกันจังวะ <laughs> มาใช้มุกรวมร่างอะไรกันวะ คือถ้าไอ้บูมตายนะโทษไอ้พีคุณผู้ชม ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แปลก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 ๆแล้วสู่มาข้างบนทางนี้ ทางนี้เออทางนี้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  ทำไมไอ้อ้ำมันตามมาไอ้เล็กวะ ไอ้อ้ำมันตามมาไอ้เล็กทำไมวะ สุไปไหนแล้ววะ โอ้โอ้โอ้อยู่กันเป็นขบวนการงั้นนะ นี่อย่าบอกนะว่าไอ้สองตัวนั้นมันยืนอยู่ห้องห้องวงจรปิด ผมว่ามันยังยืนอยู่ชัวร์เลยคุณผู้ชม เติมน้ำก่อนใจเย็น <laughs> ดีดี ผมว่าไอ้พีไอ้บูมาเป็น หนึ่ง เดี๋ยวขอขอขอกลับไปโหวตแป๊บนึงนะ เออดี ใครตายวะ
พอดีเลย
กูอะไรจะไปเกิด
ไม่มีใครตาย
ไม่มีใคร ไม่มีใครตายพี่บูมหรือเปล่า
ไม่กูรู้แล้วว่าใคร
ไม่ทำ quest
ไม่ทำอะไรยืนอยู่ในห้อง
เดินวนรอบแบบรอบนึงไอ้เหี้ยกลับมาดูก็อยู่ที่เดิม
เป็นวิธีการเล่นอย่างหนึ่ง
มึงเชื่อกูว่า
ให้มันรู้กันไปเลยถ้ากูตายก็คือไอ้พีตายพีตายก็คือกูไอ้สัสให้มันรู้กันไปเลยยัดแม่
กูว่านะจริงๆมึงเชื่อกูว่าไม่บูมก็ไอพีมันต้องมีใครสักคนแน่แน่แน่ๆเลยเว้ยมันมันเลยไม่ขยับไง
มีเวลาขนาดปิดแม่งมันทุกประตูเลย
เฮ้ยแต่ว่า
แต่แต่ quest ผม
แต่ว่านะแต่ว่านะ
ไม่ไม่เป็นแน่
เขาว่ากันว่าถ้าเจอ
เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
ๆพี่ไปดูกล้อง
ไอ้เหี้ยนี่
กูไปทำ quest นี่สองคน
แต่กูกูสงสัยไอ้ไอ้อ้ำไก่เล็กมากคือปกติไอ้อ้ำมันต้องเดินไก่บอยไปแต่ไอ้อ้ำมันเดินไก่เล็กตลอด
พี่
ไม่รู้มัน
ไม่เดินกับบอย
มันตามกูมาเอง
เพราะผมผมสงสัยไอ้บอยเว้ย
ใช่ไหมมันแปลกๆอ่ะไม่รู้
ใช่ปกติมันจะเกาะกลุ่มกับเราแม่งก็แม่งหายไปเว้ย
งั้นงั้นเรา
มันยืนคู่อยู่กับพี่บูมอ่ะ
เราเราสละเราสละเดี๋ยวนะมึงฟังกูถ้าถ้าเราสละชีวิตพี่พีแล้วก็สละชีวิตพี่บอยถ้าเกิดว่าไม่ผ่านปุ๊บโหวตกูโอเคไหม
เเราทำได้สัตว์เอา
เออเกม เกมจบโอเค
น่าสนใจนะ น่าสนใจได้
แล้วพี่พีก่อนแล้วก็พี่บอย
เราทำท้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่พีแล้วก็พี่บอยนะ เดี๋ยวพี่พีแล้วก็พี่บอยนะมึงจำไว้นะไอ้แต่ถ้ากูตายก็คือพี่พีนะโอเคไหมโอเคไหมกูไม่ไม่พี่พีก็พี่บอยไว้มึงจำเอาไว้
พินัยกรรม
เขียนพินัยกรรม <laughs> กูได้กรอกน้ำยังสบายใจกูแล้ว อ่า
อ่ะเราเปิดเราเปิดด้วยการโหวตพี่พีก่อน
พี่มันพยายามจะฆ่าผม
ใคร
ใครนะ
ใครใคร
ใครใครจะฆ่า
ไอ้บอย
โอเค
ใช่ไหม
เก็บเก็บเก็บโอ้ยทำไมเอาเงียบเงียบก่อนเงียบมึงไม่เงียบก่อนไม่เงียบมึงเงียบมึงมึงโหวตมึงโหวตมึงโหวตพี่บอยก่อนแล้วก็ตามด้วยพี่พีแล้วก็ตามด้วยกูโอเคไหมโอเคไหม
กูว่าโหวตไอพีก่อนโหวตไอพีก่อนโหวตไอพีก่อน
โหวตโหวตพี่บอยก่อนก็ได้โหวตพี่บอยก่อน
ได้ได้ได้
โอเคตามนี้
มึงเป็น
ต่อไปมึงเอาอย่างนั้นเลยต่อไปมึงเอาอย่างนั้นเลย
ผม
แล้วก็แล้วก็มาถ้าถ้าสองคนที่ไม่ตายโหวตกูโอเคไหม
กูโหวตสีดำ
โอเคโอเค
ไอเกมที่แล้วกูไม่ตามทีมเว้ยแต่ตอนเนี้ยมึงตามทีม
ต่อต่อไปมึงพีแล้วเกมจะจบมึงจับมึงไว้เลยนะจับเลยมึงห้ามโหวตกูถ้าโหวตกูเกมจบเลยมึงเชื่อกู
ไม่เข้าใจ
มันจะจบเลยจริงเหรอ
เชื่อกูมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
สามสิบเอ็ดวิ
ถ้าไม่จบโหวตกูเลย
ใครปิดไฟอ่ะ
เดี๋ยวผมไปซ่อมไฟ
กูว่าต้องมีคนกูว่าไอ้เหี้ยผีต้องฆ่าคนแถวๆนี้แน่ๆและผมเชื่อว่าคนที่จะตายคนต่อไปก็คือไม่ไอ้พสุก็ไอ้บูม <laughs> ไอ้พี่ฆ่ามันเลยฆ่าไอ้บูมดิฆ่ามัน ไอ้เหี้ยพ่อตายไอ้ ฆ่ากูหาพ่อ กูกำลังจะบอกว่าไม่ฆ่าไอ้บูมดิว่า
บูมเป็นบูมเป็น
กูว่าสีขาว
อ่างั้นงั้นมึงโหวตกูมึงโหวตกู
What เอาก็เมื่อกี้มึงไม่เห็นมึงไม่เห็นกันทุกคนเลย
กด
มึงไม่เห็นเหร
อกดโหวตกูทุกคนเลยกดโหวตกูทุกคนเลย
แล้วแล้วมึงไม่เห็นเหรอ
ว่าใช่
ไม่เห็นเหรอ เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ อะไรเนี่ย อ้าวแล้วทำไมมึงมันโดนโหวตอ่ะมึงยืนอยู่ด้วยกันเมื่อกี้ตั้งกี่คนมึงไม่มองกันเลย มึงยืนอยู่ตั้งหลายคนเลย
ไม่ทันได้เห็น
ทำไมมึงไม่เห็น
จบไหม
หายแล้ว
เกมยังไม่ใจเปล่า
ทำไมมันไม่ฆ่าไอ้เหี้ยภูวะทำไมมันต้องฆ่ากูด้วยวะมึงเป็นโรคอะไรเนี่ย ถ้ามึงไม่กดนะเหี้ย ถ้ามึงไม่กดมึงก็ตายอ่ะเนี่ยมึงยังไม่ทำไมไม่กดวะ
เล็กไหม
เล็กพอ
ไอ้เหี้ยมาสู่มึงรอเหี้ยอะไรเนี่ยไม่กดวะ
โอเคโอเคได้ได้
เอาบอกกูทำไมอ่ะ
ถูกถูกไหม ถูกไหมวะ
ไม่ถูกก็เหี้ยแล้วบูมไปแต่มันแดกไปตรงโต๊ะนะสองคนเลยเหี้ยไม่ถูกก็เหี้ยแล้วเว้ยมึงควรจะโหวตไปตั้งแต่กู
ไม่รู้ไอ้สัส
อยู่นานกันเกินไปเหี้ยรู้
เพราะว่าไอ้เหี้ยถ้ายังไงไม่อะมึงก็สงสัยกูไอ้พีเว้ยกูเลยให้โหวตวนไปเลยเว้ยไอ้สัสถ้ามึงสงสัยบอยสงสัยกูสงสัยพีมึงก็โหวตวนไปดิไอ้สัสก็จบเกมถูกไหมอ่ะ
ไม่เคยจะได้เล่นดีเลย บูมอยู่นี่ ฮะตามไปบูมดีกว่า บูมจ๋าน้องรัก คือบูมเนี่ย มันผมว่านะมันไม่ค่อยได้เป็นฆาตกรหรอกแล้วพอเวลามันเป็นฆาตกรนะ มันจะไม่ค่อยฆ่าเราเว้ย โคตรเหี้ย ไอ้เหี้ยกูพูดยกยก กูไว้ใจใครกูตายทุกทีเลยกูไม่เคยรอดเลยเย้ย เดี๋ยวมึงไม่ได้เล่นสักตาเลยอะเมื่อไหร่กูจะได้เล่นดีๆวะเนี่ย คืออยากจะเป็นโหมดนักสืบตัวเขียวๆแล้วก็จับผิดพวกมันให้ได้บ้างอะกูตายทุกทีเลย ผมเหนื่อยใจจริงๆไม่มีใครเดินผ่านเลยสักนิด ฮัลโหล เออไม่มีใครเดินผ่านเลย
ไอ้เหี้ยนะโอ้ย
เอาอ่ะพ่อ
คนแรกเดียวอ่ะ เกมคนแรกเดียวอย่าฝันไปเลยว่ากูจะสืบให้มึงอ่ะตายฟรีไปตายฟรีไป เอาสคริปต์อ่ะ
เราจะไม่คุยเหรอ
ไปไปเลยไปเลยไปไม่ต้องเสียเวลาเว้ย
กูกำลังทำ quest กูกำลังทำ quest ไอ้เหี้ยกูได้เสียงไอ้เหี้ยเจมส์โคตรดังเลย
ก็สมควรมาก็มึงฆ่ากูไอ้เหี้ย
เออไม่ต้องเสียเสียเวลา
อ่ะเราไม่สืบเหรอ
จริงจะตายฟรีอ่ะ
เออปล่อยมันไปปล่อยมันไป
เอาเอาปล่อยคดีอย่างงี้เลย ไอ้ยมึงมึงต้องโกรธแค้นกูขนาดไหนวะ เอา ใครใคร
มีฆาตกรสามคน
ตบดีตบดี
รู้ใครโหวตกูกูรู้
ตบดีตบดีฆ่าเยี่ยผีฆ่าเยี่ยมุม ฆ่ามันเป็นฆาตกรอีกคนหนึ่งวะ วิญญาณโกรธแค้น มายืนมายืนปลด นี่ทำเป็นคนดีคนดีเหรอ คนดีเหรอ กูเป็นคนดีเป็นด้วยเหรอ เป็นคนดี คนดีคนดีอ่ะ สร้างความไว้ใจให้อเล็ก <laughs> ผมว่าดีไม่ดีฆาตกรไม่ชนะแต่เนี่ยมันยืนทำเหี้ยอะไรตรงนี้กันเยอะแยะวะเนี่ย เติมน้ำมันอ่ะ เติมน้ำมัน ชึบ อืม quest หรือว่าไอ้บูมกับไอพีมันเป็นวะ ไอ้บูมมันไม่หิวไอพีเลยไอ้บูมมันไม่หิวไอพีเลยเว้ย เป็นไปได้เหรอวะ ใช่เหรอคุณผู้ชมผมว่าไม่ใช่เว้ย จริงไอ้บูมไม่หิวไอพีแสดงว่ามันต้องเป็นกันสองคน <coughs> เดินวนรอบโต๊ะทำไมเรา เอ้ยไอพีอยู่นี่เอาไฟดับเหรอคุณผู้ชมตอนนี้ไฟดับครับ ไฟดับ ไอพีหน้าตายมาก ไอพีหน้าตายมาก ผมว่าผมลืมเอาหมาเสริมดวงมาแน่เลย ใคร
เฮ้ยไปเกตไปเกตเป็นปะถามจริงๆสารภาพมา
เพื่อพี่พี่กับผมอยู่ด้วยกันถ้าผมอยู่กับพี่พี่ผมกินไปแล้ว
แล้วแล้วทำไมไปเกตไม่ซ่อมไฟตอนแรกวะทำไมถึงปล่อยให้พี่ซ่อมวะ
ผมกลัว
ใช่
เข็ดกลัว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอาความมั่นใจกูนะที่กูมั่นใจนะไออิมไอพงไอพีไม่ได้เป็นเว้ย
เฮ้ยทำงานแล้วเหรอนักสืบ
แล้วเมื่อกี้ตอนไฟดับมันมีนี่ด้วยพี่แบบปิดประตูแบบขังแบบเตรียมฆ่าเลยพี่
เออ
แล้วอยู่กับใครเมื่อกี้
แล้วแล้วแล้วมึงอยู่กับใครในประตูปิดอ่ะ
อยู่กับพี่พงษ์
ไอ้พงเป็น
ไอ้พงเป็น
บานาน่าทำไมไม่ฆ่าวะ
ฆ่ายังไงไงอยู่ด้วยกันนะจะฆ่าอะไรอ่ะอ่าถ้าถ้าไปเกต
ไปเกตไม่สงสัยพี่เหรอ
เอาแล้วครั้งสุดท้ายที่ไปเกตเจอเจมเจอที่ไหน
ผมไม่ได้เจอใครเลยผมเดินอยู่คนเดียว
ไอ้พีไม่ชอบมั่วอยู่
ไม่รู้คุณเป็นเรื่องพี่เจม
เอาไงอ่ะ
ที่กูมั่นใจว่าไออิมไอพงไอพีไม่ได้เป็น
แล้วมึงคิดว่าใครมึงงคิดว่าใครบอย
ไม่รู้อ่ะ
พูดมาดิมึงพูดมามึงอย่าตะกุกตะกัก
ไม่รู้เฮีย
มึงจะอะไรจะพูดว่าไอ้อ้ำมันจะไหม
เกมเรื่องก็หมดกูคนนึงกูรู้เฮียให้กูเปิดประตูห้องทำไม
ว่ากูให้มันจบกันไปเลยไหม
กูกูสงสัยอเล็กแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไมอยู่ดีเป็นอเล็กวะ
กูกูมันรู้ได้ว่าว่าอเล็กไม่ได้เป็นไปคือมันมันผ่านเดินผ่านกูหลายรอบมากมันฆ่ากูหลายทีมาก
โหวตใครกันวะเนี่ย
ให้กู skip กูพูดจริงๆกู skip
ต้องมีเกินแน่เลย
โอ้
ผมเอาปืนจ่อหัวตัวเองแต่ผมไม่ได้ยิงเหรอ
อืมวันนี้ฆาตกรมันสวยงามเกินไปนะคือบางทีไอ้บูมมันก็ perfect เกินไปนะอืมเพราะว่ามันลากผมมาฆ่า <laughs> มันลากผมมาฆ่านี้ได้ไงอืมใครอยู่ในห้องวงจรปิด ไอ้พงและไอ้บูมอยู่ไหนวะ
เอา
กูขอสาบแช่งมึงไอ้เปรต
ไอ้เหี้ยบูมแน่นอนไอ้เหี้ยบูมแน่นอนไอ้ข่ายพี่แล้วตัวเองโคตรเหี้ยเลย
เลยสัตว์
ต่อหน้าต่อตากูเลย
เดินเดินมาคุณพาสู่เห็นศพพร้อมกันทั้งคู่
ไปเลยอเล็กมึงไปเลย
ไอ้อเล็กโดนใส่ไฟเหรอไอ้เล็กโดน
คนต่อไปพี่บอยวะ
โคตรซวยเลย
ฆาตกรรม
จะไปอยู่พี่
ไอ้เล็กโดนใส่ไฟเหรอ หรือว่ามันเป็นจริงวะ แต่ไอ้บูมมันเนียนอยู่เอ้ยเป็นไปได้นะ เป็นไปได้ แต่ quest ใกล้เสร็จแล้วนะ quest มันเร็วมากคุณผู้ชมผมว่า quest มันน้อยไป จึง quest มันต้องเยอะกว่านี้นะ quest มันต้องเยอะกว่านี้ ดูเมื่อกี้จะฆ่าใคร เชื่อมันเดินกันเป็นแก๊ง มึงเดินกันอย่างนี้นี่ใครจะฆ่าวะ อยู่อยู่อย่างนี้แล้วก็ตะกอนจะไปฆ่า ใครตายวะ
ไอ้พิกเซลใครขยับ
ไอ้ใครไปฆ่าเมื่อกี้วะ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อ้ำนะ
ตอนแรกไม่มีคนตายเลยจนกระทั่งไอ้บูมเดินมาคืออะไร
เป็นพี่บูมหรือเปล่า
มองกล้องวงจรปิดอยู่อ่ะ เห็นพี่บูมเดินโซโล่เดี่ยวคนเดียว
ผมผมผมรู้แค่ว่าสีขยับขยับมันดูเข้มๆหน่อยไม่ดำก็น้ำตาล
ป้า
ไอ้บูมเกรงเลย
เราจะเอาไงดีพี่
พวกมึงฟังกูถ้ามึงอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดคนเดียวอ่ะแล้วไม่มีใครอยู่เลยอ่ะแล้วทำไมกูถึงไม่ฆ่ามึงอ่ะ
ใช่ใช่
ทำไมกูไม่กดฆ่ามึงไปเลยไหนๆก็จะ
ตีว่าไอ้บูมกูเชียร์ฆาตกรเลย
ไอ้สัตว์
ไอ้อ้ำเชื่อกู
ถ้าเราโหวตพี่บอยแล้วพี่บอยไม่ไม่ใช่เราจะโหวตพี่ต่อ
มันใส่กูวะ
แรกแล้วเปิดห้องแรกกันวะ ดูจอไปเลย
ไอ้
พวกมึงนี่มันโง่จริงกูขนาดนี้นี่โหวตกูอีกไอ้
เหี้ยโดนโหวตเฉย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ถ้าฉลาดกูคงไม่มาเล่นเกมนี้หรอก
เราไม่เราไม่ฉลาดแต่เราสแต็กกันแล้ว
เฮ้ยมันเกินไปแล้วเว้ยจริงมันเกินไปเว้ยอันเนี้ยอันนี้มันเกิน common sense ของของคนไปแล้วคุณผู้ชม เหลือ quest กูเนี่ยแต่กูกูอยากจะรู้ผมผมอยากจะรู้มากว่ามันจะทำยังไง กด กด แล้ว พูดถามพ่อ อ่ะแล้วคนจะยืนดูทำไมเราวิ่งเนี่ยลูก อะไรของมึงเนี่ย ใครจะตาย ไอ้สีเหลืองตายยามตาย
เหมือนกูเคยเห็นภาพ
ที่ ที่ที่เดียวกันกับพี่เล็กเลย
เดจาวูเล่นได้เก่งที่สุด
โอ้ยตายโคตรโง่เลย
กูก็บอกว่ากูไม่ได้เป็นนี่ก็ดูโหวตกูกันใหญ่เลยกูงงชิบหายเลย
เออแล้วไม่เข้าใจอ่ะคือบางทีบางตามันก็เล่นอยู่กับกูเว้ยแต่ทำไมมันต้องมีคนโหวตกูตลอดเลยวะไม่เข้าใจไอ้เกมมันก็โหวตกูตลอดเลย
กูไม่เคยโหวตมึงเลยกูไม่เคยโหวตมึงแม้แต่ครั้งเดียว
แล้วทำไมต้องสตาร์ทสตาร์ทได้สามตลอดเลยบางที มันเกินไปเว้ยคือแบบตายทุกรอบเลยนะ
เมื่อกี้ใครไปทำ quest วะ
กูเองกูยังไม่ทำกูอยากรู้บูมจะทำยังไงเว้ย
กูอ่ะกูยืนยันครบสามคนว่าไม่ได้เป็นพวกมึงก็ยังโหวตกูอีกเลย
กูกูอยากรู้ไม่ว่าไอ้บูมมันจะทำยังไงเว้ยกูเลยเออไม่ทำก็ได้
เก่งไหมกูเก่งไหมกูเก่งไหม